ก็กราบสวัสดีผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม โมโมนาลิซาคนเก่านะฮะ ก็ตามคำเรียกร้องนะครับ มี คน มาอยากให้รีวิวนะครับ Ls สองคันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวอย่างละเอียดเลย ว่าสองคันนี้ทำอะไรยังไงไปบ้างนะครับ อ่า เริ่มจาก คันแรกก่อนนะครับคันแรกน้องดำ น้อง น้องดำจะเป็น Ls ตัวเก่านะครับผม อ่าเป็นรถขึ้นใหม่นะฮะ อ่ารถปั้นนะที่เขาเรียกกันว่ารถปั้น แล้วคันนี้เนี่ย ภายนอกนั้นจะเป็นชุดสี ยังเป็นชุดสีเทียมนะครับเป็นชุดสีเทียมเบิก นะครับ อ่ะเรามาเริ่มจากข้างหน้ากันก่อนเลย ข้างหน้าก็จะมี ชิวนะครับ เป็นชิวคาร์บอนนะคันนี้เป็นชิวหน้าคาร์บอน ไมล์ครบนะครับเป็นไมล์เดิมใช้ได้หมด ข้างบนก็จะมี สายคลัตช์สายระฆังนะครับเอ้ยสายคลัตช์กับสายคันเร่งเป็นของระฆังทองนะครับผมสีดำ อ่า ประกับ เป็นของ ที แซด เอ็ม ปลอกแฮนด์โนมิโน นะครับผมปั๊มเดิมบน นะครับปั๊มปั๊มบนเดิม <laughs> สายถัก อ่า โช้คหน้าเดิมนะครับเดิมตัดแกนโหลดเตี้ยนะครับ ดุม คันนี้ดุมจะเป็นทั้งหน้าและหลังเลยนะครับจะเป็นดุมของโซนิกนะครับผมแกนเล็กแกนสิบเจ็ด เป็นดุม เป็นดุมโซนิกเดิม กึ่งทำสีนะครับ ซี่ลวดสแตนเลส ล้อ ดี ไอ ดี ปีเก่านะครับอ่า จาน ก็เป็นจานเดิมเจาะลายนะครับ แล้วก็ ยางหน้าหลัง เป็นของ อี ไมดัส สเปคล้อจะเป็น ขอบสิบเจ็ด กว้าง หนึ่งจุดสี่ นะครับ แล้วก็ไล่มา หม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับตัวหนา สายหม้อน้ำ ซัมโก้นะครับ ฝาปิดหม้อน้ำเป็น ตัวแบบมีเข็มวัดอุณหภูมิด้วยนะครับคันนี้ อุปกรณ์อุปกรณ์จุกจิกเช่นแบบพวกน็อตแผงคอขาจับหม้อน้ำเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวจับขา สายเบรกไอขาตัวจับสายเบรก ตัวจับเนี่ยสายชักปั๊มสองทีอะไรพวกเนี้ยจุกจิกอะไรพวกเนี้ยก็จะชุบโครเมียมนะครับคันนี้ อ่ะ ข้างหน้าหมดยังข้างหน้าหมดแล้วเนอะ อ่าเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับพวก ขาคลัตช์ นะ เราจับสายคลัตช์ จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะครับ น็อตก็คันนี้จะเป็นน็อตจะเน้นน็อตข้างนอกจะเป็นน็อต เลสนะครับผมอ่าน็อตกึ่งเลส เออ ไอ เกียร์โยง เกียร์โยงเป็นของหนุ่ย Racing Project นะครับ มาสวิงอาร์มหลัง สวิงอาร์มหลังจะเป็นของ พอสนะครับพอสปีเก่างานเก่าเก็บนะครับ โช้คหลัง โช้คหลังเป็นของแกสซี่ตัวปรับ rebound เปลี่ยนหูจับล่างนะฮะเป็นหูยาวนะครับ อ่าท่อเป็นท่อเดิมผ่า ท่อเดิมผ่าไส้เลื่อน กองครบนะคันนี้ กองครบ คาบู เออเขาเรียกคาบูอะไรเคป่ะคาบูเล็กอะอ่ะแต่ไม่ใช่คาบูเดิมอะ อืมที่เขาเรียกคาบูเล็กอะ ข้างหลังก็ปั๊มปั๊มเดิมนะ ปั๊มเดิมสายถัก จานเดิมเจาะ หางปลาหนุ่ย อ่ะปลาหนุ่ย Racing Project โซ่เป็นของ อาร์ เค นะครับสีเขียว สเตอร์เป็นหน้าสิบห้าหลังสามสิบ อ่ะข้างหลังก็เหมือนกันนะฮะดูมโซนิกซีลวดสแตนเลสล้อ ดี เอ ดี ยาง อีทไมดัดนะครับ คันนี้พลาสติกดำเบิกใหม่หมดนะ เบิกคันนี้เบิกเกือบแทบทุกอย่างนะครับมี กองนะครับที่เป็นของมือสองอ่ะตอนนี้เรามาไล่ ไล่สเปคเครื่องกันดีกว่าสเปคเครื่องคันนี้ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับคนที่ติดตามรถคันนี้อยู่ก็ทำเครื่องมาจาก อาจารย์เก่งบ้านครัวนะครับ เค บี เค นะฮะ เป็นลูกเดิมนะครับลูกเดิมในไซส์ ไม่แน่ใจคันนี้ผมจำไม่ได้นะจะเป็นลูกไม่ห้าสิบก็เจ็ดห้านะครับ ลูกเดิมไซส์ห้าสิบหรือไซส์เจ็ดห้าไม่แน่ใจนะลองไซส์นี้แหละ มีแต่คันนี้มีชักนะครับหมกชัก ชักมิลสอง เกียร์เดิม คือทุกอย่างเดิมหมดนะครับมีแค่มีแค่ชักอย่างเดียวนะคันนี้ที่ตุกติก อ่ะก็ประมาณนี้เนาะคันนี้ อ่ะเบาะ หน่อยวัดด่านครับ ทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับไฟเบรกไฟเลี้ยว กุญแจดอกเดียวทั้งคันคันนี้ นะคร่าวๆคร่าวๆคันนี้ที่ว่าลูกใหญ่ลูกใหญ่ไม่ใหญ่นะฮะลูกเดิมในไซส์นะครับผม มาต่อมาเรามาต่อคันนี้ดีกว่า ไง คันนี้จะเป็นแนวแบบ ขี่นุ่มนิ่มนะครับ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มมุ้งมิ้ง อ่า คันนี้เป็น Ls ตัวใหม่นะครับ อ่ะ แต่คันนี้ทีเด็ดคือ เป็นชุดสีเดิมเบิกนะครับ เดิมเบิกแท้นะ รวมถัง เป็นไง เนียนตาไหมชุดสีแท้ ชุดสีคันนี้เป็นชุดสีเต็มเลยนะเบิกคือเต็มคันนะครับแต่ช่วงอก ผมถอดถอดไว้นะครับเพราะว่า เสียดายฮะ <laughs> เผื่อไปขึ้นลูกกระนังหน้าอะไรแล้วมันแตกนะครับก็เก็บถอดเก็บดีกว่า โอเค เรามาไล่ของแต่งกันคันนี้ คันนี้ชิวหน้า ชิวหน้าเป็นชิวคาร์บอนฟิล์มน้ำนะครับ ที่เป็นคาร์บอนฟิล์มน้ำก็จะมีชิวครอบไม้ บังโคลนท้ายนะคันนี้ที่เป็นคาร์บอนชิวน้ำนะครับเอ้ยคาร์บอนฟิล์มน้ำ <laughs> ถุยเป็นอะไรวะเบอร์เบอร์วันนี้ อ่ะ คันนี้น็อต ทั้งคันนะครับเป็นน็อตทองหมดนะครับไล่น็อตทองทั้งคันคันนี้ก็เป็นรถขึ้นใหม่เหมือนกันนะครับ รถปั้นเป็นรถปั้นเหมือนกัน ก็อ่ะชุดบน ชุดบนก่อนเลย เหมือนกันครับไม้ทุกอย่างใช้ได้ครบคันนี้แต่เติมมีครบทุกอย่างครบหมดสมบูรณ์มาก สายคลัตช์สายคันเร่งเป็นของระฆังทองนะครับสีขาว ประกับ ที แซด เอ็ม นะครับ อ่าปลอกแฮนด์เพลิส ปั๊มบน เป็นของเวฟนะครับเวฟร้อย เป็นร้อยสิบไอใช่ไหมเอามายิงสายทำสีนะครับ สายทักเอิญ เฮ้ ปั๊มล่าง แท้นะ ปั๊มนี้เขาเรียกอะไรปักข้างป่ะเนี่ยอะไรสักอย่างเนี่ยปักข้างในผีเสื้อเนี่ยแหละไม่แน่ใจลืมไปแล้ว จานเดิมเจาะนะครับ คันนี้ก็สเปคล้อเหมือนกันนะครับเป็นดุมโซนิก เดิม เจาะกึ่งลายนะครับซี่ลวดสแตนเลสล้อ ดี เอ ดี แต่คันนี้จะเป็น ดี เอ ดี ปีใหม่นะครับ เป็นขอบสิบเจ็ดกว้าง หนึ่งจุดสี่ เหมือนกัน อ่ะ หม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำอลูมิเนียมเหมือนกัน มีฝาปิดหม้อน้ำเป็นแบบ วัดอุณหภูมิเหมือนกันนะครับ เครื่องเหมือนเดิม เกียร์โยงเป็นของระดำคลองเตยนะครับแล้วก็ สวิงอาร์มก็ระดำคลองเตยเหมือนกัน โช้คหลัง วาย เอส นะฮะคันนี้ ท่อเดิมผ่าเหมือนกันแล้วก็มี พักเท้าคนซ้อนนะครับ เป็นแบบเจาะ อ่ามิลลิ่งเล่นลายนะครับ แต่คันนี้ข้างหลังเป็นดัมไม่ใช่ดิส อ่ะ ก็มีอะไรอีก โซ่สเตอร์ โซ่สเตอร์ อาร์ เค เหมือนกันหน้าสิบห้าหลังสามสิบคันนี้เครื่องทำมาจากสำนักเดียวกันนะครับ ของจันเก่งบ้านครัว เค บี เค นะคันนี้ไม่มีชัก คาบูเล็กใส่กองเหมือนกันครับเป็นลูกเดิมไซส์ยี่สิบห้านะคันนี้ นี่คันนี้ไม่ลูกใหญ่ มุงมิงมุงมิง เบาะเอกนาทอง อืม มาเราดูความแตกต่างตัวใหม่กับตัวเก่า สังเกตง่ายๆครับ ตัวเก่าไฟหน้าจะเป็นเหลี่ยมๆนะตัวใหม่ไฟหน้าจะแหลมๆทรงตัวใหม่จะเพียวกว่านะครับ อ่ะไฟท้ายตัวใหม่ก็จะอย่างนี้ แหลมๆ นี่ไฟท้ายตัวเก่า ก็จะเป็นแบบกลมๆนะครับ อ่ะ โอเค โดยหลักๆก็ประมาณนี้ฮะสองคันนี้ Ls ตัวเก่ากับ Ls ตัวใหม่ โอเคยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามทั้งเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับ สวัสดีครับ